สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงต้นไม้มงคลนะครับ นั่นก็คือต้นเทวบุตรนะครับ หรือ ทาง ภาคอีสานหรือว่า ต่างจังหวัดเรียกว่า ไม้แหย่แย้นะครับ มีความเชื่อว่าไม้แหย่แย้หรือไม้เทวบุตร มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว อิทธิฤทธิ์อิทธิคุณอยู่ในตัวนะครับ เหมือนไม้อาถรรพ์ไม้มงคลหลายๆอย่าง ที่ให้ คุณทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ เมตตา โชคลาภ ที่เอามาให้ชมนี้ก็ จะเป็นไม้แหย่แย้ที่มีขนาด ที่โตพอสมควรครับ อายุประมาณ เกิน 5 ปีนะครับ อาจจะ 10 ปี หรือมากกว่านั้น ท่านผู้รู้หรือผู้ที่มีวิชาอาคมท่านก็จะ นำไม้แหย่แย้ที่ได้ขนาด ได้อายุ พอที่จะ นำไปทำเครื่องรางของขลังนะครับ เป็นสิริมงคลเกิดเป็น เมตตามหานิยม เกิดโชคลาภกับผู้นำไปติดตัวบูชา หรือปกติ ตามธรรมชาติ ไม้เหล่านี้นะครับ ที่เป็น ไม้อาถรรพ์หรือว่า ไม้ ที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่จำเป็นเสมอไปที่ว่าจะนำ เอาไป ลงอักขระเลขยันต์หรือว่า เสก เวทมนต์ต่างๆให้มีความ ศักดิ์สิทธิ์หรือว่า ขลังขึ้นมานะครับก็ไม่เป็นเรื่องผิดครับ จะใช้โดยที่ไม่ได้ปลุกเสกหรือว่าเพิ่มมนต์ขลังอะไรเลยก็ได้ตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว เขาก็จะมี คุณในตัวของเขาเอง เมื่อก่อนหรือว่าโบราณกาลนะครับ มีความเชื่อว่าเวลา ชาวบ้าน ตามชนบท ที่ออกไปทำมาหากินด้วยการขุดแย้ ถ้า ใช้ไม้แหย่แย้นี้แหย่เข้าไปในรูของแย้แย้เขาก็จะ เหมือนโดนมนนะครับก็จะเกาะติดไม้ออกมา แบบ อ่อนละทวยหมดแรงที่จะวิ่งหนีชาวบ้านเขาก็ จะนำมา ทำเป็นอาหารประทังชีวิตไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการทำมาหากินเป็นห่วงโซ่อาหาร นะครับ ซึ่งเป็นเรื่อง ธรรมชาตินะครับ ได้ฟังผู้รู้บางท่านนะครับ ท่านบอกไว้ว่าไม้แหย่แย้นะครับหรือว่าไม้เทวบุตรเนี่ยถ้าจะให้ได้ขนาด ที่เรียกว่า พญาไม้แหย่แย้จริงๆแล้วอ่ะ ต้องมีวันปลูก ก็คือ มีวันให้ วันมอบให้วันรับ วันปลูก นะครับ จะให้ดีต้องเป็นวันพุธข้างขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะทำการ มอบให้รับได้แล้วก็สามารถที่จะนำไป เลี้ยงไว้นะครับเพื่อเสริมโชคลาภเสริม เมตตามหานิยมการงานค้าขาย ได้ดีนะครับ บางท่านบางคณาจารย์ บางท่านก็บอกว่า ต้องเป็นวัน ขึ้น15ค่ำนะครับขึ้น15ค่ำ ก็จะ ส่งผลทาง เมตตามหานิยมนะครับด้วย อำนาจ ความเมตตามหานิยมของ เทพพระจันทร์นะครับผม ก็จะส่งผลให้ไม้แหย่แย้ที่ได้ ปลูกหรือว่าปลุกเสกในวันนี้นะครับส่งผลทางเมตตาสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันพุธข้างขึ้นหรือว่า วัน15ค่ำ15ค่ำข้างขึ้นนะครับ หรือวันจันทร์ขึ้น15ค่ำนะครับ ทั้งสองวันนี้ก็จะเป็นวันดีนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะมีความศรัทธาเชื่อมั่น มากน้อยแค่ไหนของแต่ละคนนะครับ ก็จะส่งผลตาม ความเชื่อความศรัทธาของเรา ของแต่ละคนนะครับ ส่วนจะได้มากน้อยนั้นก็จะขึ้นอยู่ตาม บุญวาสนาของแต่ละคนก็มีส่วนด้วยนะครับ ไม้แหย่แย้นี้ เห็นท่านผู้รู้ท่านบอกไว้ว่า จะเป็นไม้ที่ มีถิ่นกำเนิดนะครับ ที่ประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวหรือว่า อยู่ ในโซนริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับก็จะเป็นไม้แหย่แย้ที่ เป็นต้นกำเนิดจากประเทศลาวนะครับ ก็จะให้ความ ที่เป็นมงคลส่งผล ให้เกิด เมตตามหานิยมหรือว่าเกิดโชคลาภกับผู้ที่มีไว้ครอบครองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ หลายๆท่านก็ได้นำนะครับไม้แหย่แย้ หรือเกจิอาจารย์นะครับท่านก็ได้นำไม้แหย่แย้จากฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะครับนำมาปลูกขยายพันธุ์ในฝั่งไทยนะครับก็พอมีให้ เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะ เสาะหาหรือตามเพจต่างๆนะครับ มีการ ค้าขายส่งออนไลน์ก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าไม้แหย่แย้ บางท่านก็ ยังใหม่กับการ ที่จะมา เรียนรู้นะครับศึกษาตรงนี้ว่า อันไหนคือไม้แหย่แย้ของจริงอันไหนคือ ไม่ใช่ไม้แหย่แย้นะครับก็จะเป็นประเทศ ไผ่นะครับไผ่ฟิลิปปินส์หรือว่าไผ่ญี่ปุ่นประมาณนี้ หลายคนที่ ไม่ได้พิจารณาหรือว่าสังเกตดูให้ดีก็จะ ได้ไม้แหย่แย้หรือว่า จากทางร้านที่ขายต้นไม้ นำมา ขายให้เรา โดยที่ว่า อาจจะไม่มีความรู้มากพอหรือว่า มีความรู้ที่ผิดๆนะครับก็อาจจะเกิดการซื้อขาย เราที่นำมา เลี้ยงไว้ปลูกไว้ให้เกิดสิริมงคล เมตตาโชคลาภกับเรา ก็จะไม่ได้ผล ดังที่คาดหวังไว้นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับหากข้อมูลใดที่ ไม่ สมบูรณ์หรือว่าพลาดพลั้ง ตรงไหนผิดพลาดตรงไหนก็ต้อง ขอกราบ อภัย ในการนำเสนอนะครับถ้าไงเพื่อนๆมีเวลาก็ให้ อยากจะให้เข้าไปศึกษาดูนะครับ ตามโซเชียลสื่อต่างๆนะครับเพื่อที่ว่า จะได้รู้ข้อมูลและก็สามารถที่จะ นำ ไม้แหย่แย้หรือไม้เทวบุตรนี้มาปลูกเลี้ยงไว้เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองนะครับ เกิดโชคลาภทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ เดี๋ยวถ้าไงมาดูคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผม ถ่ายเขาไว้ ต้นหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะมีอายุไม่น้อยกว่านะครับ5 ปีถึง 10 ปีได้นะครับ ก็สามารถที่จะ เพาะขยายพันธุ์นะครับ ได้ เดี๋ยวมาชมวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ นะครับ คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ กดติดตาม RAYMK789 ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ก็จะ นำเสนอนะครับ เรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตาม แบบนี้นะครับ จะพยายามทำ ตรงนี้ ให้ดีที่สุดและปรับปรุงต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอ ครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นต้นเทวบุตรนะครับ หรือว่า ต้นไม้แหย่แย้นะครับ ที่ผมพูดถึงนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นของจริงเลยนะครับ ที่บังเอิญมาเจอ นะครับ อายุเขาก็น่าจะเกิน 5 ปีนะครับ อาจจะได้ 10 ปีแล้วก็ได้ ด้วยความสูงของเขาครับ ดูจาก โคนต้นนะครับ จากโคนต้นจากหน่อของเขานะครับ มีความสูงประมาณเมตรครึ่งได้ครับ อายุเขาก็น่าจะเกิน 5 ปีถึง 10 ปีนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ ต้นไม้แหย่แย้นะครับ หรือชื่อเป็นทาง ภาคกลางนะครับ ก็คือต้น เทวบุตรนะครับ ก็จะเป็นไม้ ที่ มีอานุภาพนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ มีความขลังในตัวนะครับ เพื่อนๆที่ อยากศึกษาหรือว่าพอดีที่บ้านมีก็ นำมาเลี้ยงไว้นะครับ เป็นต้นไม้ที่ ให้คุณนะครับทางเรื่องของความเมตตา โชคลาภ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็จะ นำเสนอในคราวหน้านะครับ ในรายละเอียดของต้นไม้ ไม้แหย่แย้นี้นะครับ